ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แมวบ้านยันเดเระที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าตอนที่ 1นี่เนเน่ช่วยฟังฉันหน่อยสิอุ้ยนี่คุณแม่เขานะเอาแต่พูดว่าอยากเห็นหน้าหลานอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆจะมาคาดหวังอะไรกับคนอายุปูนนี้แต่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนอย่างฉันกันละแต่เอาเถอะฉันก็ยังมีเจ้าอยู่นะ
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นก็มาทำลูกกับเนเน่ดีกว่า
หาเอ๊ะเดี๋ยวนี่เจ้าเป็นผู้หญิง
คู่ผสมพันธุ์ของเจ้านายน่ะ มีแค่เนเน่คนเดียวก็พอแล้ว
เจ้าเนี่ยเป็นแมวแท้ๆแต่ไม่ว่าจะจับตรงไหนก็ไม่แสดงท่าทีรังเกียจเลยสักนิดเดียวนะเป็นน้องแมวที่น่ารักจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ยนี่แนะนี่แนะ
หืม ไม่ได้รังเกียจเลยสักนิด เพราะงั้นช่วยเอามือมาจับเนเน่ในร่างนี้ด้วยสิถ้าไปทำแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่น แล้วเดี๋ยวเขาจะหลงรักเอานะสิ แต่ห้ามเด็ดขาดเลยนะ เจ้านายนะสัมผัสได้แค่เรือนร่างของเนเน่คนเดียวเท่านั้นล่ะเหมียว
หาบอกว่ายังไงเธอนะช่วยเลิกทำแบบนี้จะได้ไหม ขอโทษนะที่กลับมาช้ารู้แล้วรู้แล้วนะหิวอยู่ใช่ไหมล่ะช่วยรอก่อนนะเดี๋ยวจะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ หืม บนตัวของเจ้านายมันมีกลิ่นของสาวคนอื่นติดอยู่เนี่ย ไปทำอะไรที่ไหนมากันแน่เหมียว
เปล่าสักหน่อยก็แค่ทำโอทีกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อซาโต้ซังเท่านั้นเอง
อ๋อเหรอ เอาเหอะ จะยังไงก็ช่าง เพราะต่อจากนี้ไป เดี๋ยวจะป้ายกลิ่นของฉันให้ทั่วทั้งตัวของเจ้านายไปเลย